สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง เพิ่นจะมาเห็ดข้าวผัด เอาไงมา
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดข้าวผัด
เห็ดข้าวผัด
เฮ็ดข้าวผัดให้ลูกชายอยู่เฮือนมานี่เนาะ
เอาตักก่อน
ตักกระเทียมให้ กระเทียมมา เฮ็ด กระเทียมเติมเทียม
หน้าผมเด้อแม่
อยู่เฮือนเนาะมัน ฮะ
หน้าผมเด้อ
เออ เทียม อันนี้ไข่ เอาทั้งข้าวผัด ให้ลูกให้หลานกิน ให้เขามีแห้งเว้า กินแล้วก็ได้ แม่นบ่ทอนทิศ ผัดข้าวให้ลูกกินให้ลูกให้เต้ากินแล้วก็จะได้มีแห้งเว้าล่างในผักหอมแม่นะ มีแห้งเว้าพื้นแม่เจ้าของ
บ่ว่าหรอกอันนี้ ไม่เอาเด้อไปตู้ เอาเนาะ
ออกแล้วเราก็ปาดหากมันออก ปาดหากมันออกแล้วก็ซอย
แล้วใส่ไปแน่ ใส่ไปแน่
มีแห้งเว้าพื้นแล้วมันจะ นั่น
ไปทำนี่ก่อน น้ำเลย ยัง ไม่ใช่ มาซอยแล้วบอก
ซอยแล้วลูก เอาหากมันออก
ยังยัง
เฮ็ดให้ลูกกินก่อน แต่ทองสิพัดผักรวมใส่เขา ให้ลูกกินข้าวผัด
นี่ทำน้ำเริ่มถึงนะ ยาวกับใส่
เออหั่นธรรมดาแล้วลูก
โอ้ ทำแบบ ต้องทำแบบคือ
ข้าวผัดไข่
เอาแม่เอาให้คือเอานี่ไปเพราะว่ามันกินแน่ เอาไม่ บ่แม่
แม่นมันก็
ไม่ได้
แล้วก็
มันมีก็
ตั้งขึ้นก็รอดสวย ตั้งสไลด์
ไปละครับ แม่ล่ะเขาเป็นอย่างไรนะมัน ไป อะไรนะ ใส่พริก ใส่พริก แล้วก็ใส่อะไร
กุ้ง
น้ำมัน อะไรเกิด
ตอนนั่งจะเป็นเป็น กินกุ้ง
ไม่ได้ อย่างนั้นสิ แม่ที่ยังได้เขาไหมเดี๋ยวนะ
อืมจะล่างแล้ว
แม่ที่สุด เอาไปเลย
เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง เอาผัดกุ้งเข้ามานี่ จะประมาณนี้เลย ข้าวผัดกุ้ง
เลือก
อ่ะวันนี้ก็แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องชายนี่ก็ได้สบายดี
สบายดี
กินข้าว ข้าวผัดกุ้งคนละจานพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> มียังทอนหัวยังทอน
นะ
ฮะหัวยัง เป็นได้แซ่บอยู่บ่ลูก แซ่บบ่ทอน
แซ่บ
บ่แซ่บก็เบิดเท่านั้นแหละ
ห่อนเนาะ
เอาห่อนก็ลองเย็นก่อนจังกินเลย เดี๋ยวแม่สิไปพัดผักรวมต่อแม่สิกินพัดผัก
น่ะ
พัดผักเนาะเอ้ย ป้าจ้อย กินพัดผักน้ำข่อยบ่ ข่อยหุงข้าวอีกนะแต่ว่าอันนั้นข่อยพัดให้เด็กน้อยกินก่อน พัดข้าวผัดให้เด็กน้อยแล้วก็วันนี้สิมาให้กินเองบัด ว่าลูกชายเพิ่น ของดีๆแม่มีให้กินแต่บ่บินเด้อเฮ้ยกินบ่เป็น ไปว่าว่าแม่บ่ให้กินข้าวกินน้ำเลยเฮ้ย ว่าการเราเฮ็ดเฮ็ดข้าวเฮ็ดกับข้าวแทบสิประเคนให้ลูกกิน นะป้าจ้อย
ตั้งตั้งแขนมากินยากเลย ไผ่โจ้เนี่ยเอาลงมา
เอาล่าง
ไผ่โจ้ละเนี่ย ละ
บอกแบบว่าเขาเว้าเขาเว้าค่าสอบเขาออกค่าว่าได้แบบนี้น่ะ ไม่ได้ว่าอย่างนี้หรอ
เอามาทานให้หน่อย
ดูดูเอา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 ล่าง
จะเป็นชุดล่างก่อนเลย
อยากอยาก เออ
มาทาก่อน ละ มาทาก่อน กัน เออเยอะเยอะ
พัดข้าวผัดให้ลูกแล้วกินบัดนี้แม่มาพัดกินผักก่อน ผักรวม เหมือนผักรวมดอกมีแค่ดอกบรอกโคลีกับผัก กับแครอทเนาะ ลูกชายเพิ่นบอกกิน เลยพัดข้าวผัดให้
วางเขียง วัดวัดได้ไหมเขียงเขียง
บ่ได้ไปใส่มื้อนี้เพราะว่าให้สร้างเพิ่นมาติดเครื่องน้ำอุ่นให้ มันหนาวแล้วเนาะ เราสิติดเครื่องน้ำอุ่นให้ก็เลยบ่ได้ไปใส่
จางไว้บาง กินน้ำเป็นสามอิ่มเลยสามสามนาที มาแพลว ไปน้ำต่อ อ่าสบาย มันสบายก็ได้ แต่สบายเพราะว่าให้มัน
เกดเอ้ยอย่าลืมไปเอาเข่าให้ด้วยเด้อ
เด็กว่าไม่ใช่อะไร
อยู่ห้องสี่เขาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
กดจัก
ฮะ
กดจัก ผัดใส่กุ้งนะพ่อแม่พี่น้อง
มาได้ตัว มาเมื่อ มาก่อน ว่าแต่ว่า มันไปไหนเนาะหมอท่าจัก
บัดละลูกบัดละ
หมูท่าจักต่อไปกัน ให้ลูกแม่
ฮะ
หมูท่าจัก
บัดละบัดละ
แล้ว แล้วแม่
แล้วแล้วแล้วอาจารย์ให้แม่อาจารย์สีแดง
จานบ่ สีแดง
เออนั่นแหละ เฮ็ดข้าวผัดให้เด็กๆกินแต่ว่าเจ้าของมาผัดกิน อันนี้
มันหวานกับพวกกะหรี่
เด็กน้อยประเทศลาวกินบ่เป็น
ไอ้มีวะมันสวย
บ่มีแล้ว ล่างบ่ ไม่ซักผ้าป้าเลยไป มันขนาดนั้นแก
เฮ้ย เอาว่ามันล่างสวย
แต่น้องวาสนามานอน กินคนเดียวกินสองคนมันกินสองคนกับป้าจอย วันนี้ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่สิมีใส่กุ้งเนาะมันนี่ พักใส่ถุงไปให้ลูกสาวก่อน ให้น้องชายเอาไปให้ ไปเอาเข่ามาเลยเพิ่นคือซีซีแล้วเลยแหละเนาะ
เรียกว่าเข่าดีนะ
ฮะ
ทุกระบอก
สุกแล้ว
มันจะเป็นยาตัวเตรียม
กินได้เลยเหรอ
เที่ยงแล้วสองโมงแล้ว
แต่ยังไม่ได้กินข้าว
เป็นแบบสั้นๆได้เมื่อยน้ำยาได้ ตัวตัวยัง
ฮะ
เรียกยัง
เรียกผัดกะเพรา ให้ลูกสาว
ว่ามีแต่ลูกแก้วขาดมา
สาว
แม่กินข้าวนี่บ่แม่
โดย
ลูกสาว
วิวรี่
กินข้าวนี่บ่
ถ้าตัวไปเอาเขาตัวเอานี่ไปให้ดีกว่าเลย
มีโห
บิว
ห้ามมาเดียวมั้ง
อืม อ่ะกินข้าวน้ำกัน กินข้าวกินศอกเลยป้าฮะ ลองชิมเลยเจียวนะ
อืม
เป็นไง
อันเชื่อมอย่างไม่คิว
ฮะ
แต่โมมักจิ้มนะ
คือว่าจะสั่นเลย
ลงลงอ่ะ
แม่น
อันโมมักมันคิว
ลมเดียวยกไปยกมา ลองชิมดูก่อน เจียวซ้ำเนื้อเพิ่นว่า ดมก่อน เจียวด้วย โอ้เอาไปว่าแล้วก็ปิดหนานมาเสียบพัดลมเลย อิ่มอยู่บ่กินข้าว
อยู่
เก้าพัน เจ้า
พันโอ้ห่อนเลย นี่ห่อนเนาะมีเนาะ
เมื่อยหน่อย พาไปหาหมอไหม อย่าไปไหนไม่ถึงง่วงกับง่วง
ห่อนเหรอ ได้เลย เดี๋ยวคนไปเอาข้าวให้ ไปซีข้าว
หมอไม่บ่
อืม คนมา ให้น้องทรายมาล่าง ห้ามเสริมสวยให้ บ่ได้เห็นหยังเนาะ ฮักนี่ มีประโยชน์ เผ็ดไม่ได้กินหรอก
ผัดบ่
ลองกินเบิ่งน้ำพริกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องคือว่าแพงเราก็ได้แท้
มันมามันมันบ่หวานนะกับมันเค็ม
หรอ ไม่เดียวสาวพัน
สำหรับผู้บ่มักหวาน เค็มกินฟิวแบบนี้นะ
กินแบบเครื่อง เครื่องปรุงมาม่าเนาะ
อืม
ดีแล้วที่เราบริสุทธิ์กับพวกใหญ่จ้ะ คืออะไรอ่ะมีปลาร้าด้วยเหรอ
โอเค
อืม
เอาหน้าก่อน
ชิมก่อน มันจะแก้วปลาแดกเอาดีๆแหละพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมคะ อืมเกดไปแล้วเกด เอามึงลืมนั่นบ่น่ะ ฮะ
อันพัดอันนี้
พัดไปให้วิว กินแล้ว กินคาบเดียวคือแบบ จบ ไปอ่ะลูกชายอ่ะไปใส่วะพากันไปใส่วะ
เดี๋ยว
กินข้าวเอ็มไปอ่ะ เห็ดข้าวผัดกุ้งให้เพิ่น กุ้งซื้อมาโลนึง กุ้งเอาไว้ถึงไม่ได้เนาะ
อืม
ไปพายเขาแล้ว
อืม
ต้องไปหามั้ย
คันไดเชือกอูใหม่คันสีน้อย
บอก
หัวคันไดอันบอกกำแกมา ได้ผมบอกก็ แล้วยืมให้
อืม
ปีนเองด้วย
กับน้องจ้ะ
อืม
มันนี่บ่ได้ไปถ่ายคนเลยเพื่อน ไปสร้างเพิ่น มาติดน้ำอุ่นให้ ก็เลยบ่ได้ไป เอาไปเพิ่นก็โทรมาอีกแล้ว เบอร์โทรศัพท์ ใครจะสร้างคนก็มาสองคนเนาะ
ทางนั้น เห็นหัวไปช่วย
ไปอืมมาบอก
ทางลองหักคนเห็นหัวมาซีดีเห็นเฮียแล้ว
อืม
อ่ามาเมื่อเช้าหรือว่า
บอก มามาเห็นเสือนี่เนาะอันลางมันก็จ้อยจ้อย
เมื่อเกี่ยวข้าวแล้ว
อืม เขาไปจ้อยเขาไปตุ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็จะต้อง นี่จบคลิปไปก่อนมันยาวแหละเนาะ
น้ำจะหอดใจแล้ว
แม่นยาวเดี๋ยวฮ้อนมากินน่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคือเก่าเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี